สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มา test รถให้กับคุณลูกค้ากันหน่อยนะครับ คันนี้วางเพลาลอยมาจากอู่ช่างนบคลองใหญ่ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ จัดแหนบสิบล้อมาเลยครับ ห้าแผ่นครับเรา test รถให้กับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบกน้ำหนักได้ห้าตันครับคันนี้สบายๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกยางรองแหนบให้ด้วยนะครับเจ้าของอยากได้ลูกยางรองแหนบแบบนี้เหนียวเหนียวทนๆนะฮะลูกละหนึ่งร้อยบาทครับ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่ามามาติดหรือว่ามาติดตั้งที่อู่ปริชาติเพลาลอยของเราก็หนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมครับไม่มีค่าส่งนะฮะก็มีน็อต ให้เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ครับคันนี้เป็นตรงเตง อ่าเป็นบูทเหล็กอาจจะระบีได้นะครับช่วงล่าง มีชุดบนประมาณสามแผ่น แล้วก็ชุดล่างจะเป็นแหนบสิบล้อนะครับ ห้าแผ่นครับคันนี้แบกแล้วครับห้าตันนะฮะลองเข้าไปดูในไลฟ์สดได้นะครับก็ถือว่าผ่านครับ ตอนนี้เราก็ทำการ test ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ตรวจสอบเรื่องช่วงล่างให้อีกนิดนึงนะฮะ ปรับแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย เพื่อจะเอาไปใช้งานได้ แบบเหนียวเหนียวทนทนกันไปเลย ล้อหน้าก็สวยครับคันนี้ฮะโอ้โห ยางหน้าสองสี่ห้าสี่ห้าขอบสิบแปดครับ ล้อสวยครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการของเรานะฮะอู่ปริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับนะครับคันนี้รถคอกช่วงล่างห้าตันครับ แหนบสิบล้อครับ ปรับแต่งมาจากอู่ช่างนบเพลาลอยครับ ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะมา test รถก็มาได้นะครับ เราคิดค่าบริการคันละห้าร้อยบาทครับ เรามีเครื่อง test ให้นะครับมาดูช่วงล่างกันว่า ผ่านไหมนะครับ หรือว่าจะปรับแต่งช่วงล่างเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ เราจะทำการ test ให้แล้วก็ตรวจสอบรถให้ก่อนที่ท่านจะเอาไปใช้งานจริงนะครับฝากอู่ปริชาติด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ